ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลยเลือกไว้ใช้งานกันนะครับคันนี้พร้อมใช้งานทางไกลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยราคาไม่แพง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคาจักรยานครับไปขี่กันแดดกันฝนจ่ายกับข้าวจ่ายตลาดได้สบายๆครับรถยังสภาพดีครับเครื่องเกียร์ดีใช้เดินทางไกลได้สบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนสตาร์ทติดง่ายครับไม่มีทรยศวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกได้สบายๆเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าได้สบาย เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีครับประหยัดสุดๆไปเลยใช้น้ำมันล้วนๆด้วยไม่แก๊สนะครับเครื่องสดๆภาษีหกห้าครับมีนาหกห้าเล่มเอกสารชุดโอนครบสามารถไปต่อกันตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหาระบบแอร์เย็นดีนะครับแอร์เย็นดีทั่วทั้งรถทั้งคันเลยเกียร์ธรรมดาสีสันเดิมๆพอดูได้ครับไม่น่าเกลียดอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองภายในก็ยังสวยหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบห้องเครื่องเดิมๆครับเครื่องคาบูสะอาดสะอ้านนะครับเป็นนิสสันซันนี่ครับคันนี้เป็นนิสสันซันนี่ บี สิบเอ็ด ครับปีเก้าสี่ล้อแม็กขอบสิบสี่ครับยางก็ยังใช้ได้ยาวยังใช้ได้หลายปีครับระบบไฟติดครบหน้าหลังติดครบทุกจุดเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยมีบริการส่งด้วยครับคันนี้ส่งถึงหน้าบ้านครับนิสสันซันนี่ บี สิบสี่ พร้อมใช้งานทางไกลได้สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายกันถูกๆที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองขี่กันแดดกันฝนได้สบายคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับราคานี้ท่านใดมองหารถไว้ใช้งานอยู่ก็ลองดูลองพิจารณากันได้ครับภายในก็ยังโอเคนะครับหน้าต่างมือหมุนเบาะหนังครับยังสะอาดนะครับแผงประตูตามนี้ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นี่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับไปขี่แล้วเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดไม่ต้องกลัวน้ำมันแพงครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้คุ้มมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ